มาจ้าพี่น้อง ตำกุ้งตำหมึกนะคะ มีไข่ด้วยนะคะ มาจ้า มากินตำกุ้งตำหมึกนำกันจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุมสุขคนจ้า มาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะกับสาวจันจากช่องมาดามภูไทยชาแนลสาวผู้ไทยหัวใจมักม่วนจ้าพี่น้องจ้าเมื่อนี้สาวจันพาพี่น้องมานั่งอยู่ทุ่งนา นะคะทุ่งนานี่เพิ่น เอารถแก้วแหละจ้าพี่น้องจ้าก็สิเหลือแต่ต่อเผิงเนาะเผิงเพิ่นก็ยังไม่อัดอยู่จ้า แล้วก็สาวจันได้ ตำกุ้งหมึกนะคะมาสู่พี่น้องกินนะคะ พี่น้อง สาวจันเฮ็ดมะละเนี่ยยังลายอยู่เนาะนานต้นสาวจันเนี่ยก็เลยเก็บมาเนาะ มาค่ะมากินน้ำกันจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้อง มีไข่ด้วยนะคะ ไข่ปิ้ง สาวจันได้ข้าวปุ้นพร้อมนะคะ ข้าวปุ้น มาค่ะมากินน้ำกันจ้าแซ่บๆบ่ว่าไรยายห่างนะจ้าพี่น้องจ้า น้ำลายแตะได้ไม่ได้กินเฮิงเลย หล่มพี่น้อง สาวจันเห็นมาละลายน่ะเลยจ้ะก็เลยขึ้นหาแนวกินเนาะ หนาวแหละพี่น้องลม แซ่บพี่น้องไม่ได้กินเฮิงแหละ ไข่นะคะ ไข่ปิ้งนะคะ เมื่อนี้ผักสะจันก็ไม่ค่อยลายเนาะ สะจันจะกินให้มันเมื่อนะผักแบบนี้ พี่น้องจ๋า สาวจันเซอร์ตอนป้าเด็กตวงด้วยค่ะ แซ่บแซ่บ เลียมือผลแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ลมหนาวแหละพี่น้องรักษาสุขภาพเด้อจ้า แซ่บพี่น้อง ได้หมึกน้ำเนาะหมึกในสจันลวกเรียบร้อยนะคะ มะละก็ซื้อยาแกนะเนาะ ซื้อยาแกก็งาม ตอนแรกสาวจันว่าสิไปได้อยู่มาเนี่ย สิได้ไปร่วมงานกาชาด พี่น้องสาวจันละเป็นคิดฮอดพี่น้องทุกคนที่เฮามาเบิ่งสาวจันเด้จ้ะ คันไม่ได้ลงคลิปนี้รู้สึกว่าคิดฮอดแห้งจะจักเป็นว่าเลออย่าลืมติดตามกันเด้อค่ะเด้อเฮากำลังเจอกันเด้อเด้อเพราะเหลือผู้เฮากำลังเจอสาวจันก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอให้อยู่ดีมีแฮงนะคะ ขอให้แข็งใหญ่ยาวนะคะเพราะเหลือผู้ เพื่อกำลังเจอสาวจันสนับสนุนเนาะ ทำละเขาเดี๋ยว อยู่ทางผีนาวเลยนะจ๊ะ เป็นวะละเนาะผู้ไปเที่ยวทะเล คุณเอ็มมา เพิ่นไปเที่ยวทะเลพี่น้องเพิ่นมาแต่ประเทศนอก ไผละวะเนาะมูนดอก บัดนี้สุดท้าย แจ็คพอตพี่น้อง สีปลาแดกค่ะ ข้าวเหนียวจ้ำก็ทีดี ปลาแดกตวงจ้าพี่น้องจ้า ปลาแดกตอนนะจ้าพี่น้องจ้า สจันสิกินกับมะละ โอ้ยยงยง อื้อหือ มะละมันก็ยกแก้พี่น้อง <coughs> ตอนละโตใช่เนาะพี่น้องจ๋า ปลาแดกตวงค่ะ แกมะระยั่วๆจ้า น่าจะเป็นกระดูกปลาแดก เบิดเลยจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ้าคำละจ้า สาวจันก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์สาวจันเด้อจ้า หาตะไคร้มาปักให้น้ำจ้าเพื่อเหลือพวกเฮามาเบิ่งมือก็กดติดตามได้เด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาสาวจันได้คลิปมือลงไปจะได้ไม่พลาดกันเนาะเมื่อนี้ไปก็ได้จ้าหนาวล่ะ สวัสดีค่ะ บาย